หากคุณกำลังมองหาบ้านหรือทาวน์โฮมที่ติดกับถนนหลักอยู่แล้วก็ งั้นทำเลนี่จะทำให้คุณสะดวกสบายในเรื่องการเดินทางแน่นอน นี่เป็นทาวน์โฮมที่แค่ 1 นาที คุณก็สามารถออกถนนพุทธมณฑลสาย 5 ได้แล้ว แถมยังไม่ไกลจากถนนบรมราชชนนีและเพชรเกษมอีกต่างหาก การเดินทางสะดวกสุดๆ นี่คือทาวน์โฮม 3 ชั้นในโครงการเพชรทวีพุทธมณฑลสาย 5 โดยโครงการตั้งอยู่ที่ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม หลังนี้ได้เนื้อที่ดินกว้างถึง 16.3 ตารางวากันเลยทีเดียว ส่วนพื้นที่ใช้สอยกว้างถึง 180 ตารางเมตร ฟังก์ชันภายในบ้านประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง 3 ที่จอดรถตัวบ้านยังได้รับการทาสีทั้งภายในและนอกใหม่ทั้งหมด หน้าบ้านไม่ชนกับใคร แถมยังจอดรถได้ภายในบ้านยังสามารถกั้นห้องเพิ่มได้อีก 2 ห้อง เหมาะกับทำออฟฟิศสำนักงาน หรือจะเป็นสต็อกสินค้าก็ดี นอกจากนี้บ้านหลังนี้ยังได้รับการปรับเรื่องระบบไฟฟ้า และระบบประปาพร้อมอยู่แน่นอนครับ ถ้าคุณอยากมีบ้านดีๆ แบบนี้ เรายังมีให้เลือกอีกเพียบ เรารีโนเวทบ้าน ขายมาแล้วมากกว่าพันหลัง เปิดดำเนินการมามากกว่า 5 ปี หากคุณสนใจโซนไหนอยากมีบ้านฟังก์ชันแบบไหน คอมเมนต์มาได้เลยครับ